สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ เอาล่ะ เกือบจะไม่ทันนะคะเดือนนี้ แต่ก็ ดีกว่ายังไม่มานะคะ อาจารย์รีบเคลียร์คิวแล้วก็ รีบมาทำคลิปให้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนมิถุนายนนะคะ เดือนที่ 6 จบแล้วนะคะ ไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 นะเอาล่ะ ก็ก่อนอื่นเลยอาจารย์จะพูดถึงลักษณะของพลังงานในดวงดาวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกๆราศีเป็นภาพรวมก่อนแล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะประเด็นแต่ละราศีให้นะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนนะ เริ่มต้นเดือนเลย ที่อาจารย์เคยบอกเดือนที่แล้วว่าพลังงานของดาวพฤหัสดวงนี้นะ กับดาวราหู ซึ่งเขาจะทำมุมกันกุมกันนะคะในราศีพฤษภนะ ซึ่งหลายๆราศีเนี่ยส่งอิทธิพล คือต้องบอกว่าทุกราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสดวงนี้ และราหูหรือว่าน็อตโนดนะคะ การกุมกันของเขาเนี่ยจะเกิดขึ้น 18 ปีครั้งหนึ่งเนี่ยและกุมกันที่ประมาณ 5 องศาราศีในราศีพฤษภบ่งบอกในลักษณะของพลังงานที่เรียกว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลนะว่าคุณต้องก้าวไปข้างหน้านะ คุณต้องต้อนรับโชคชะตา คุณจะทิ้งความสงสัยและความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกล้าจะเปิดรับโอกาสนะ ช่วงเวลานี้มันเป็นเหมือนช่วงเวลาของการเหมือนการหว่านเมล็ดพืช เมล็ดพืชที่ต้องการการแตกหน่อได้เติบโตในสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์นะคะ ซึ่งมันเป็นช่วงของการขยายตัวด้วย ที่สำคัญดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งการขยาย เป็นดาวแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอกับโหนดนะ จุดคลาด จริงๆโหนดเนี่ยไม่ใช่ดาวนะคะ ทางโหราศาสตร์เนี่ย แต่เป็นจุดคลาดที่เกิดจากเงาจันทร์นะ การทำมุมระหว่างเงาจันทร์กับอาทิตย์ เป็นจุดที่ทางโหราศาสตร์เขียนขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงลักษณะของ กุญแจสำคัญน่ะที่คุณจะพบกับโอกาสในการเติบโตที่มาจากความสัมพันธ์ใหม่ๆหลายคนจะเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อยู่ที่ว่าแต่ละราศีจะเป็นความสัมพันธ์และก็คำว่า connection ในเรื่องใดๆนะคะ โอกาสความโชคดีนี้จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคมแล้วนะ ประมาณตั้งแต่ 17 พฤษภาคม หลังจากเจ้าดาวพุธโคจรเดินหน้าตั้งแต่วันที่ 16 17 พฤษภาคมพลังงานของเจ้าโหนดกับดาวพฤหัสเขาก็กุมกันแล้วนะคะ ก็อยู่ที่ 9 องศา 10 องศา แต่ว่าณวันที่ 1 ที่ 2 มิถุนาเนี่ยเขาจะกุมกันสนิทที่ 0 องศา exactly เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานค่อนข้างจะเข้มข้น จักรวาลต้องการให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณแล้วก็ประโยชน์ที่จะได้จากโอกาสเหล่านี้ สรุปคือมันคือที่มาของ connection และโอกาสที่ดีในการต่อยอดอนาคตคุณในเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวอาจารย์จะเจาะแต่ละราศีนะคะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วทำอย่างไรถึงจะใช้พลังงานตั้งแต่ต้นปีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้ประสบความสำเร็จให้เกิดผลดีมากที่สุด จักรวาลก็บอกอีกว่าคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรล่ะ คุณมีเส้นทางอะไรล่ะ คุณกำลังคิดอยากทำอะไรล่ะ คุณจดจ่อกับมัน 100% หรือยัง คุณเป็นม้าที่วิ่งแบบใช้ที่ปิดตานะ ม้าแข่งอะค่ะ ม้าที่เขาปิดตาด้านข้าง คุณวิ่งไปให้ถึงเป้าหมายหรือคุณกำลังลังเลกับข้างทางนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะ คุณเชื่อ คุณไม่กลัว คุณจงก้าวกระโดดไปด้วยความศรัทธา จักรวาลก็จะ พลิกผันนะ พาคุณไปในทิศทางที่ถูกต้องอย่างแน่นอน นี่คือพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ แล้วประกอบกับในต้นเดือนเนี่ย เจ้าดาวอังคาร ตอนนี้ซึ่งอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เขาก็ทำมุมเล็งกับพลูโตด้วยสิ ตั้งแต่ต้นเดือน เพราะฉะนั้นหลายๆราศีก็มีเกณฑ์ของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน พลูโตเล็งกับอังคารไม่ว่าเล็งกับดาวศุกร์อีก ดาวความรักและการเงินอีก หลายราศีก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเนาะ อุบัติเหตุ หรืออุบัติเหตุทางความรักด้วยเช่นกันนะคะ หลายคนเนี่ยพอพลูโตกุมเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเกมในความสัมพันธ์น่ะ ครอบงำหึงหวง การรักแบบบงการหมกมุ่นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าราศีไหนที่ส่งผลนะ ก็เดี๋ยวดูราศีของตัวเองก็จะรู้นะคะ ทีนี้หลังจากนั้นวันที่ 4 จะเกิดฟูลมูลขึ้นในราศีธนู ฟูลมูลครั้งนี้เกิดขึ้นที่ 13 องศานะคะ ราศีธนู ส่งผลเกิดฟูลมูลทำมุม square กับดาวเสาร์แล้วเล็งกับดาวอาทิตย์เดี๋ยวนะ แล้วก็ square เสาร์ square จันทร์เสาร์ square อาทิตย์ ฟูลมูลครั้งนี้ เป็น triangle เป็นสามเหลี่ยมที่ทำมุม square กับดาวเสาร์หลายอิทธิพลหลายราศีก็จะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใน full moon ครั้งนี้นะคะ อาจารย์พูดเสมอว่า full moon มันคือการส่องไฟเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอะแต่ดูว่าแต่ละคนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร แต่ผู้ที่รับอิทธิพลของ full moon ครั้งนี้ในด้านที่อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่ก็ ธนูแน่นอนล่ะนะคะ เมถุนธนูนะคะ มีนนะ แล้วก็กันนะคะ อาจจะรับอิทธิพลที่ไม่ค่อยส่งผลสักเท่าไหร่ในฟูลมูลครั้งนี้ หลังจากนั้นวันที่ 6 นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ลบก่อนนะ เลอะละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์นะคะอย่าเพิ่งคิดถึงอาจารย์นะคะเพราะว่าอาจารย์หน้ายังไม่พร้อมที่จะออกกล้องนะคะ <laughs> ดาววันที่6มิถุนายนนะคะเจ้าดาวศุกร์นะคะดวงนี้เขาก็จะ enter เข้าราศีสิงห์นะคะตอนนี้ดาวศุกร์อยู่กรกฎาอยู่กรกฎนะคะในเดือนพฤษภาคมพอ6มิถุนายนก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ธาตุไฟนะแล้วก็ร่วมพลังงานกับดาวอังคารเนาะเพราะฉะนั้นพวกราศีสิงห์นะคะราศีธาตุไฟนะคะก็จะได้รับพลังงานที่ดีมากๆจากการที่ดาวการเงินกับดาวอังคารเทพเจ้าแห่งนักรบเนี่ยนะคะดาวพลังงานเขากุมกันในเรือน เขาทำมุมส่งผลถึงกันนะร่วมกันในเรือนราศีสิงห์นะคะ12มิถุนายนนะเจ้าดาวพลูโตนะคะ ดวงนี้ ตอนนี้มันอยู่ในราศีกุมเนาะก็จะทำการ retrograde ถอยหลังจริงๆก็ถอยหลังอยู่แล้วแหละมาถอยหลังมาตั้งแต่โน่นละตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะก็จะถอยหลังแต่เปลี่ยนจากราศีกุมกลับเข้าสู่ราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะถ้าเป็นทางด้านของระดับมหภาคเนี่ยพลูโตหมายถึงเศรษฐกิจเนาะพลูโตหมายถึงเศรษฐกิจพลูโตหมายถึงอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากเศรษฐกิจโรงงานขนาดใหญ่ธุรกิจขนาดใหญ่การเงินขนาดใหญ่รวมไปถึงเรื่องของโรคติดต่อด้วยนะคะโรคระบาดโรคติดต่อการที่พลูโตเนี่ยมาเหยียบในราศี กุมซึ่งเป็นราศีของคำว่ามนุษยชนมนุษยชาติเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะย้อนกลับไปในราศีมังกร อาจารย์ก็ไม่อยากจะมองเป็นแง่ร้ายนะแต่มันหมายถึงความวุ่นวายกลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้งหนึ่งแต่อย่าได้กังวลไปนะคะเจ้าดาวพลูโตก็จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง11 October ค่ะ11 ตุลาคมปลายปียังไงก็ตามคำว่ามนุษยชนมนุษยชาติอะไรที่เป็นเรื่องของความเท่าเทียมอะไรที่เป็นเรื่องของความเป็นสมัยใหม่เพราะกุมคือสมัยใหม่มังกรคือหัวโบราณจำแบบนี้แล้วกันนะมังกรคือหัวโบราณกุมคือสมัยใหม่เดี๋ยวพลูโตก็ต้องย้ายกลับเข้าราศีกุมวันอย่างค่ำเพราะดาวมันจะโคจรไปข้างหน้านะคะ11 กรกฎาคมทีนี้ส่งผลต่อคุณอย่างไรส่วนมากก็จะไม่ค่อยส่งผลต่อตัวดวงชะตาของเราท่านๆนะแต่จะส่งผลในระดับมหภาคมากกว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะร่วมกันเลยเจ้าดาวพุธนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีธาตุลมคนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวก็คือพวกราศีเมถุนราศี เมถุนราศีกันนะคะสองราศีนี้ก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีจากการที่ดาวพุธย้ายเข้าในราศีเมถุนนะ โดยเฉพาะพวกราศีคนที่เกิดลัคนาราศีเมถุนก็จะรับส่งผลเต็มๆของดาวพุธนะคะในด้านดีมากๆการเจรจาการต่อรองการพูดคุยจะเป็นบวกที่สุดเลยนะคะ18มิถุนายนนะคะอันนี้สำคัญมากเป็นปรากฏการณ์เด่นๆในปีนี้เลยนะ 18 มิถุนายนเกิดอะไรขึ้นดาวเสาร์ค่ะคุณดวงนี้ เจ้าดาวเสาร์จะทำการ retrograde โคจรถอยหลังในรอบปี ปีนี้เขายังไม่ถอยหลังเลยนะ แล้วดาวเสาร์นี้แหละก็คือดาวประจำราศีมังกรนะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับอะไรที่เป็นเรื่องของ antique ความโบราณ ความคิดแบบเก่า ทุกอย่างจะย้อนกลับค่ะ อาจารย์บอกเลย ซึ่งดาวเสาร์จะโคจร retrograde นะคะ อยู่ในราศีมีนนะ ก็ตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนนะแล้วก็จะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากประมาณปลายเดือนพฤศจิกานะคะ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะคะ ทุกอย่างอะค่ะมีถอยหลังก็ต้องมีเดินหน้า แต่ส่วนมากแล้วการเดินหน้าเกิดขึ้นแน่นอน แต่การถอยหลังอะมันเป็นแป๊บๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลยังคงบอกเราว่าอะไรก็ตามแหละมันไม่หยุดนิ่งการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิด แต่สุดท้ายมันจะเดินหน้าของมันอยู่ดีนะคะ ทุกอย่างจะได้เดินหน้าแน่นอนแน่นอนแน่นอนนะคะ ทีนี้วันที่ 18 ก็จะเกิดนิวมูนนะ พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์โคจรรอบใหม่คืนเดือนมืดนะคะ ใน 26 องศาราศีเมถุนเนาะ จะเกิดการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ ก็จะส่งผลต่อราศีใดๆ หลังจากนั้น 22 มิถุนาดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะ ปลายเดือนก็แน่นอนล่ะ ชาวกรกฎเตรียมตัวต้อนรับนะคะ ความปังได้ในเดือนถัดไปก็คือเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะดาวพลังงานย้ายเข้าราศีคุณน่ะมันสุดๆอยู่แล้วในรอบปีนะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าดาวพุธก็จะโคจรอีกครั้งหนึ่งเข้าสู่ราศีกรกฎ ทีนี้เรามาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปแต่ละราศีกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนจนถึง 21 พฤษภาคมนะ เรื่องแรกเลยเรื่องของการงานนะคะ เจ้าดาวพฤหัสกับราหูเนี่ยกุมกันอยู่ในเรือนราศีพฤษภเลยนะคะ แล้วก็ อยู่ในราศีพฤษภก็คือเรือนที่1ของคุณนะ ตั้งแต่ต้นเดือน 1 มิถุนาฉะนั้นตั้งแต่ 1 มิถุนาจนถึง 20 มิถุนายน อาจารย์จะบอกว่ามันเกิดพลังงานที่ดีมากๆในเรื่องของคำว่า connection การที่จักรวาลกำลังปลุกคุณนะคะกำลังไกด์ไลน์คุณว่าอยากให้คุณเนี่ยแน่วแน่แล้วก็จดจ่อกับวิธีการที่คุณคิด สิ่งที่คุณเชื่อมั่นและก็สัญชาตญาณของคุณนะ คุณสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ อาจารย์ว่าใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้ชัดเจนกว่าราศีอื่นๆซะด้วยซ้ำในเรื่องของคำว่าจดจ่อกับโอกาสสัญชาตญาณในความเชื่อ แล้วก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับการที่คุณโฟกัสกับเส้นทางของคุณ เพราะมันเกิดในเรือนที่1ไงฮะ ในบ้านของตัวเองในราศีพฤษภคุณอาจจะมีเกณฑ์การที่เจอ connection เจอคนที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดวิถีชีวิต หรือวิธีการจัดการตัวเองในทุกๆมุมกับตัวคุณ แล้วคนคนนี้ก็จะมีอิทธิพลกับตัวคุณไปอีกยาวนานในอนาคต และเป็นเรื่องบวกเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ เอาล่ะอาจารย์ถือว่าดีมากเลยพลังงานตรงนี้ตั้งแต่ต้นเดือนนะ ทางด้านของการเงินนะคะวันที่ 18 มิถุนายนก็จะเกิด New Moon ในเรือนที่ 2 ของคุณก็คือตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป New Moon การเริ่มต้นใหม่พระจันทร์โคจรครั้งใหม่การเริ่มต้นเกี่ยวกับการเงินนะถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเช่นกันอีกเรื่องหนึ่งที่คุณอาจจะมีการจัดการวางแผนการเงินแบบใหม่นะอยู่ๆมีเหตุปัจจัยให้คุณต้องเข้าไปจัดการการเงินนะคุณจะมีวินัยมากขึ้นคุณจะรู้สึกว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้การจัดการการเงินของคุณมันเป็น step มันเป็นลำดับจากคนที่ไม่เคยที่จะจดบันทึกรับจ่ายคุณอาจจะต้องมีการทำบันทึกรับจ่ายจัดทำงบทางการเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็มันก็จะสามารถส่งผลต่อยอดที่ดีให้กับคุณแต่ก่อนหน้านั้นตั้งแต่ต้นเดือนเลยมันเกิดฟูลมูนขึ้นก่อนนะคะ4มิถุนาในเรือนที่8ส่งผลต่อการที่ดีมากๆชัดเจนแล้วก็ส่งพลังกับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการดูแลการเงินที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะการเงินชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะส่งผลดีกับคุณ ฟูลมูนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยมันจะส่งเสริมมากๆลักษณะของการที่คุณจะเห็นชัดเลยว่าเอ๊ะวิธีการที่คุณดีลหรือจัดการ การเงินผู้อื่นหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินตรงนี้มันส่งผลที่ดีกับคุณใช่หรือไม่หรือมันมีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้ไหมนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานธนาคารทำงานเกี่ยวกับการเงินนะฮะทำบัญชีทำงานเกี่ยวกับงานประกันนะบริษัทหุ้นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการดูแลการเงินไฟแนนซ์อะไรต่างๆนะฮะคุณจะเห็นตรงนี้ชัดเจนมากๆนะคะแล้วคุณก็สามารถจะใช้พลังงานตรงนี้ในการที่พัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานของคุณตำแหน่งหรือจุดที่คนยืนในเรื่องของการงานตรงนี้ได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันในด้านความรักความสัมพันธ์ล่ะอ้าวเนี่ยดาวในเรือนที่6นะคะ ตั้งแต่ในเรือนที่7ของคุณนะคะตั้งแต่วันที่6พฤษภาคมที่ผ่านมานะเกิด Lunar Eclipse จันทรุปราคาในเรือนที่7บ่งบอกถึงการจบในความสัมพันธ์อาจารย์ก็บอกไปแล้วว่าในคลิปเดือนที่แล้วว่าชาวพฤษภจำเป็นต้องมีการจบหรือมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์บางคนอาจจะปิดดีลปิดกันได้ว่าเราควรจะจบความสัมพันธ์กันแบบไหนนะบางคนไม่ได้เลิกราแต่อาจจะเปลี่ยนสถานะทางความสัมพันธ์อาจจะจากที่เป็นสามีภรรยาอาจจะเป็นพ่อและแม่ของลูกแทนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มีเกณฑ์ตรงนี้อยู่เช่นกันซึ่งจากที่อาจารย์พยากรณ์ดวงส่วนตัวมาหลายคนนะตั้งแต่ตอนนี้นะคะหลังจากเกิดจันทคาตคนพฤษภเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะคะจะมีความเป็นอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์ก็จะบอกว่าพลังงานของการจบเหล่านี้จะอยู่ไปจนถึงสิงหาขอให้รอก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งด่วนสรุปและตัดความสัมพันธ์เพราะบางทีความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามามันเข้ามาแน่ละใช่แล้วนะแต่มันอาจจะยังไม่ใช่คนคนนี้ก็ได้นะคะเพราะพลังงานของการที่มันเกิด Lunar Eclipse ยังคงเกิดไงนะอยากให้รอไปก่อนคนโสดอาจจะไม่ใช่เวลาของการที่จะเจอคู่เอาง่ายๆนะคะแต่คนที่มีคู่อยู่แล้วหลายคนก็หล่อเลี้ยงความสัมพันธ์กันไปได้แต่หลายคนก็มีเกณฑ์การปิดดีลเหมือนที่อาจารย์บอกนะฮะ ทางด้านของครอบครัวล่ะนะฮะครอบครัวตัวเองครอบครัวเราก็ตามดาวศุกร์ย้ายเข้าในเรือนที่4นะคะในเรือนเกี่ยวครอบครัวบวกกับดาวอังคารแล้วดาวอังคารก็ส่งผลเล็งกับดาวพลูโตอีกนะฮะอาจจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆที่เกิดจากในครอบครัวคนในครอบครัวมีเรื่องของอุบัติเหตุสุขภาพการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นได้นะฮะ เรื่องของสุขภาพถ้าเป็นตัวคุณเองในเรือนที่6อาจารย์มองว่ายังไม่เด่นชัดสักเท่าไหร่นะคะคุณจะเป็นคนใหม่ได้คุณจะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องสุขภาพของตัวเองหรือคุณจะมีการเหมือนกับว่าพลิกฟ้าพลิกดินหน้ามือหลังมือในเรื่องสุขภาพได้อาจารย์มองว่าจะอยู่ประมาณช่วงกลางเดือนกันยายนปีนี้นะคะกันยายนเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนตุลาคมมันจะเกิด solar eclipse ไงเนี่ยสุริยุปราคาเต็มดวงเกิดขึ้นในเรือนสุขภาพของคุณแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ส่งผลผลของมันจะส่งผลที่ดีกับคุณในเรื่องในช่วงกลางเดือนกันยายนนะคะอันนี้คือเรื่องดีทีนี้อาจารย์ขอพลังงาน ไพ่3ใบสิ แล้วดาวเสาร์โคจรถอยหลังในเรือนอะไรล่ะในเรือนเพื่อนฝูงสังคมอาจจะไม่ได้ส่งผลกับคุณสักเท่าไหร่นะคะชาวพฤษภ เพราะว่าเรือนของเพื่อนฝูงสังคม พฤษภอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสกับมันแต่มันจะส่งผลแบบนี้ค่ะพฤษภที่มีเป้าหมายพฤษภที่มีเขาเรียกว่ามี target ในชีวิตตัวเองมีเป้าหมายอยากทำให้ถึงความฝันอาจารย์จะบอกว่าช่วงที่ดาวเสาร์โคจรถอยหลังในเรือนที่11มันคือเรือนแห่งความฝันเป้าหมาย purpose ของเราอะไรก็ตามนะคะตั้งแต่18มิถุนาจนถึง6พฤศจิกายนสิ่งที่คุณเจอและเผชิญเป้าหมายคุณอาจล่าช้าออกไป สิ่งที่คุณอยากให้ถึงฝั่งฝันมันอาจจะล่าช้าออกไปนั่นเองนะคะเอาล่ะอาจารย์ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะคะยังไงก็มันล่าช้าติดขัดยังไงแต่เดี๋ยวมันก็จะโคจรข้างหน้าแล้วก็จะกลับมาได้นะ4เหรียญปรากฏขึ้นมาบ่งบอกถึงจักรวาลให้คุณจัดการทางการเงินให้คุณขี้เหนียวให้คุณตระหนี่ให้คุณมีการดูแลการเงินที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ชัดเลยนะคะก็ตอบโจทย์ขึ้นมาในลักษณะของพลังงานของกราฟดวงชะตา5เหรียญบ่งบอกถึงระวังภาระทางการเงินอันนี้เห็นไหม5เหรียญอาจารย์พูดเสมอว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างอัตคัดที่สุดในด้านการเงินแล้วก็น่ากลัวที่สุดเพราะฉะนั้นการที่จักรวาลขึ้นแบบนี้4เหรียญ5เหรียญคุณจะต้องไม่เผลอไผลใช้เงินเยอะ ซึ่งพฤษภจริงๆเป็นราศีการเงินอยู่แล้วคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะโดยเฉพาะการเงินที่ไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวอาจจะต้องมีการมองนิดนึงนะตกผลึกนิดนึงดูดีๆนิดนึงนะคะ5เหรียญเกี่ยวข้องกับการเงินที่อาจจะเป็นภาระหนี้สินการจัดการหนี้สินหรือการที่คนเข้ามาแล้วมาหยิบยืมการเงินของคุณอันนี้ก็อาจจะต้องมีการระมัดระวังด้วย ไม่เหมาะกับการลงทุนก่อนนะคะอาจารย์จะบอกเลยไม่เหมาะกับการลงทุนก่อนนะในเดือนนี้ The Lover บ่งบอกถึงลักษณะของพลังงานความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรคู่หรือความสัมพันธ์ที่ดีที่จะเข้ามาในตัวคุณ Lover อันนี้อาจารย์ไม่ได้ตีความหมายแค่เรื่องความรักหรือเป็นเพื่อนหรือกัลยาณมิตรนะคะแต่ Lover ตัวคนนี้ตัวนี้นะคะไพ่ใบนี้จะมาพร้อมกับราหูกุมพฤหัสในเรือนที่1ของคุณที่อาจารย์บอกว่าเกิดในเรื่องของ connection ตั้งแต่ต้นเดือนอันนี้ต่างหากนะคะคือพลังงานที่ดีมากจักรวาลจัดสรรละ คุณต้องทำตัวเป็นภาชนะที่พร้อมรับโอกาสน่ะ คุณราศีพฤษภอาจารย์พูดอยู่เสมอนะฮะโอกาสมันจะเกิดแต่คุณต้องทำตัวเป็นภาชนะที่พร้อมรับมัน อาจารย์ขอ Oracle 3 ใบซิใบแรก Hunted by your ex ตามล่าโดนตามล่าโดยแฟนเก่าของคุณนะฮะ Oracle จะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์การเดินตามล่าโดยแฟนเก่าอาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์คนเก่าๆย้อนกลับมาหาคุณหรือคนเก่าๆที่คุณอาจจะยังจบกับเขาไม่ดียังมีปมปัญหากันอยู่อะไรกันอยู่ยังคงจะมีอิชชูแล้วก็มีอิทธิพลในเรื่องราวของชีวิตคุณในตอนนี้ก็ยังคงเกิดอยู่ในเดือนนี้โดยเฉพาะในเดือนนี้เขาอาจจะปรากฏตัวให้คุณได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณอาจจะไปเจอเขาทางสื่อโซเชียลคนที่คุณบอกว่าคุณบล็อกเขาไปนานแล้วคุณไม่อยากเจอเขาแล้วนะคะอาจจะมีเหตุจับพลัดจับผลูได้เจอความเป็นไปความเคลื่อนไหวของเขาก็เป็นไปได้นะ ไพ่ใบต่อไปคือ unconditional love บ่งบอกถึงลักษณะพลังงานของความรักแบบไร้เงื่อนไข จักรวาลกำลังปูทางให้คุณค่ะเพราะเดือนหน้านะเดือนกรกฎาคมดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน เดือนที่5ของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของพลังงานการเจอคู่จรการเจอความรักครั้งใหม่ที่เป็นความโรแมนต์จักรวาลกำลังบอกให้คุณเนี่ยโฟกัสด้วยความรักแบบไม่มีเงื่อนไขถ้าคุณต้องการจะมีความสัมพันธ์อย่าไปตั้งเงื่อนไขอะไรให้กับความสัมพันธ์เยอะนะตอนนี้นะคะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ มุ่งเน้นนะคะขอให้เจอคนรักที่ดีให้ได้และให้เราเป็นคนที่คู่ควรกับความรักที่จะเข้ามาแต่อาจารย์มองว่าเดือนนี้ยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่นะยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ เป็นการจบซะมากกว่าแล้วก็การจบยังไม่จบ 100% ซะด้วยสิเพราะว่ายังมีการตามล่าโดย แฟนเก่านะฮะ Goodbye ใบสุดท้ายปรากฏขึ้นมาอันนี้แหละก็สอดคล้องกับ Lunar Eclipse ในเรือนที่7ของคุณนะฮะเอาล่ะชาวลัคนาราศีพฤษภจบไปแล้วนะคะก็ลองดูแล้วกันเอาไปปรับใช้วางแผนชีวิตในเดือนต่อไปของคุณเนาะจะได้ดูออกจะได้ดูกันถูกว่าควรทำอะไรยังไงเมื่อไหร่นะฮะเดือนนี้ลาไปแล้วขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นะคะแล้วก็มีอะไรก็สอบถามพูดคุยกันมาได้ดูดวงส่วนตัวก็ทักเข้ามาได้ค่ะลาไปแล้วสวัสดีค่ะเจอกันเดือนหน้าค่ะ